ยมเน้นความรื่นรม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ใจสร้างสรรค์
วันนี้รถบุญ
ไทยตั้งร่วมใจสืบสาน
ของเทศบาลธรรมศาลา โดยท่านรองนายก
การปรากฏหลักฐานแต่โบราณ
โสพลพบสุภาพและท่านสอทอบุญเรือนพบสุภาพ
ตอนตัด
ตอนนี้ได้มาจอดรถบุญของเรานะครับ ได้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านซ้อมแมวนะครับ แฟนเพลงคลื่น เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมไม่ใช่วิทยุชุมชนวิทยุธุรกิจนะครับ มาจอดหน้าบ้านนี้ก็ได้เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงอาจารย์ไหม
อ่า มันมันมันทำไมยังมาไม่ถึงสักทีวะ อย่างนั้นหรือเปล่า อนุโมทนานะครับ เป็นวันรวมพี่รวมน้อง มีกันอยู่สองคนแค่นี้นะเลย <laughs> มีสองคนแค่นี้นะเลย
อ๋อ ลูกสาวอยู่ในบ้าน
ปลูกมาบอกออกมาเนี่ยรถบุญมาถึงหน้าบ้านแล้วโปรดสังเกตท้ายรถนะ
ไอ้
บุญมาแล้ว
ไอ้ก็ก็ไว้เรียกพ่อปู
บุญมาถึงบ้านแล้ว
ไปก็ไปไหว้ พ่อที่วัดพะเนียงแตกกลับมาได้สักพักหนึ่ง
พ่อให้พรว่าไงมึง
อ่ะ
พ่อให้พรว่าไงมึง
พ่อบอกให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดูท้ายรถดูท้ายรถ
เราขอเราขอพ่อลูกพ่อบอก
ดูท้ายรถเนี่ย เอา รถบุญ
อ่าโชคดีค่ะส่งน้ำเลยลูก
เอารถบุญมาแล้วอ้าวลูกเอ้ย สรงน้ำพระเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ จะตัดสิน
ขนาด ขนาดซองมาสองศูนย์เนี่ยมาที่หลังก็ออกไปแล้วสองศูนย์
อ่า ไอ้หนูตัดสินใจแต่วันนี้นะจะเป็นนักร้องไหม
ซอง
ฮะ เออเอาเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระหลวงพ่อน้อยไปบูชา แต่ถ้าตกใจร้องเพลงเราจะเพลงเพลงเลยแหละเดี๋ยวบอกนะ ขายดีดี
นี่คุณวิเศษนะ
ยัง ขายดีดี
แอบถ่ายนี่แอบถ่าย
อ่าโชคดีมีชัยนะครับวันนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นวันวันเถลิงศกใหม่นะสิบห้าเมษายนนะครับ เอาอย่าให้มันวีดวีดที่ผมร้อง
หันไปทางนี้
นะ เอาเอาเอา มาตรงไหนไม่
เธอเอาน้ำมาสองขวดมาให้อาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวโอ้ยขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับโอ้ยร่ำรวยร่ำรวย นะ
อ่าร่ำรวยนะสงกรานต์ทีปีหนนะครับปิดท้ายนะหลังจากปีใหม่สากลหนึ่งมกราปีใหม่ตรุษจีนมาแล้วนะก็ร่ำรวยกันในระดับหนึ่งปิดท้ายด้วยปีใหม่สงกรานต์เนี่ยนะปีใหม่ไทยๆแล้วเนี่ยเศรษฐีทุกคนเลยนะเศรษฐีทุกคนเลยนะครับนะ อ่า ครับขอบพระคุณมากโอ้ยขอบคุณขอบคุณอ่า เออชื่นใจน้ำน้ำให้ชีวิตเขาบอกว่าน้ำให้ชีวิตนะครับ
ชี
อ่า
ชีเหนื่อยแย่เลยอาจารย์ไม่ให้พระวิทย์
ให้ชีวิต
ไม่ให้พระวิทย์สองคนให้
ละ แม่ท่านนี่มีมุกน้ำให้ชีวิต
ไม่ให้พระวิทย์พระตั้งเยอะแยะ
ไม่ให้พระวิทย์ว่าโอ้
พระยืนดูอย่างเดียว
พระยืนดูอย่างเดียวชีเหนื่อยน่าดูเลยเออมีน้ำมากมายให้ชีวิตโอ้ แม่ เดี๋ยวจะไปพูดในวิทยุให้ฟังแม่ ไม่ธรรมดา เออ
ต่อไป
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
มีกราบโมทนา
สงกรานต์สงกรานต์
ที่ขอให้ได้ร้อยล้านแล้วถูกหวยรางวัลหนึ่งใบ
อ่ะ เอารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้วยังยังอยู่ทางโน้นอีกเหรอ
อ่ะ
ฮะ
โมทนาทุกท่าน
รางวัลที่หนึ่งอยู่บนรถทางนี้แล้ว ฮะ เดี๋ยวมาประชันกันหน่อย อ่า เดี๋ยวมาประชันกันหน่อยเดี๋ยวมาประชันกันหน่อย โชคดีมีชัยสุขสันต์เบิกบานหรือไทยทุกเพศทุกวัยชื่นชมยินดีสงกรานต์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 รดน้ำดำหัวเป็นวันครอบครัวรวมลูกรวมหลาน วันผู้สูงอายุเชี่ยวชาญบรรลุประสบการณ์รักษาที่ผูกพันพระพรจะทานเป็นขวัญ
ดีสงกรานต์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  อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ
นี่สวัสดีครับ
เดี๋ยววางไว้ข้างหลังด้วยนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้ครับเวลาบ่ายๆนะก็จะมีการแห่ขบวนพระป่าไปยังวัดศาลกระบือเถื่อนนะครับ แล้วก็ในเวลาเช้าช่วงเพลงถวายพระทหารเพลแด่พระคุณเจ้าก็เป็นการทำบุญให้เกิดขึ้นเพื่อความสุขความเจริญ ในชีวิตและครอบครัวนะครับ ท่านอาจารย์กฤษ กิตนะหรือเปล่า กิตนะกิตรัตน์มีศรีนะครับกิตรัตน์มีศรี สีอะไรครับสีแดงหรือสีขาว มีสี ทุกสีเลยนะเจ็ดสี ท่านเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุนะครับเทศบาลตำบลนวัตลา ถ้าวันนี้มาช่วยประชาสัมพันธ์รถของหลวงพ่อน้อย และก็มีโอกาสมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันในวันนี้ก็ขอบุญรักษาพระคุ้มครองให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอย่างน้อยสักร้อยปีนะ อย่าเจ็บอย่าจนนะ <laughs> อยู่สักร้อยปีแล้วอาจารย์ผมจะเอาร้อยยี่สิบ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับได้ ขออนุญาตกับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะครับ ได้เอารูปหลวงพ่อชา มาให้พ่อแม่พี่น้องชาวสี่แยกต้นสำโรง
ให้เกษมสำราญชาวไทยต่างร่วมใจสร้างสรรค์ ชาวไทยต่างร่วมใจสืบสานเป็นตำนานสงกรานต์ลือชา รื่นเริงสงกรานต์ สนุกสนานขึ้นปีใหม่ไทยกลางเดือนเมษายนขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยสุขสันต์เบิกบานหรือไทยทุกเพศทุกวัยชื่นชมยินดีสงกรานต์สง
สรงน้ำพระ สรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำรูปหล่อหลวงพ่อน้อย เพื่อเป็น สิริมงคลให้กับชีวิตใน วันสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ไทย นะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพสมบูรณ์ทำมาค้าขายกิจกรรมใดๆกิจการใดๆก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อ่า กุศลได้ทันทีคือเย็นกายเย็นจิต นะเย็นกายเย็นจิต นี่ เย็นกายเย็นจิต สงกรานต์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  ไม่เป็นไรตอนบ่ายไม่เป็นไรวันปีหน้ายังมีอีกแล้วเก้าสิบเก้าเป็นหวัดนิดหน่อยกลัวเลย
ที่ธรรมศาลาก็เหมือนกัน
ต้องขอบคุณแล้วนะแพรวานะ
ตอนบ่ายนัดกับพวกลูกๆแบบพวกพี่น้องเขาเนี่ย
นะ
รวมญาติกันที่บ้านนู้น ตอนบ่ายช่วงบ่าย
เออเออ สงกรานต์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  เชิญสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบสานประเพณีขึ้นปีใหม่ไทย วันนี้วันที่สิบห้าเป็นวันทะเลิงศกใหม่นะ สงกรานต์สงกรานต์ขอบคุณแพรวา
เดี๋ยวนี้ถูกหวยเยอะๆ
เออแพรวาจ๋านะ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 นี่นี่นี่
ไม่ใช่เราทางรถน้ำหลวงพ่อน้ำหลวงพ่อน้อยเดี๋ยว่วันนี้ถูกหวยเยอะ
แม เสียพุ่มยี่สิบบาทเอาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
ทำแล้วทำวันแรกเลยเนี่ยยอดแดงๆ
เออไม่ใช่ นี่เราพูดกันทั่วๆไปไง
จ้า
ใส่ตู้ยี่สิบบาทขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โห ทุกวัดเลย แม้แต่ผมนะ ก็ใส่ไปเนี่ยยี่สิบบาทภาวนารางวัลที่หนึ่งโอ้ย
กำไรเยอะ
กำไรเยอะจริงๆ เออ แล้วก็มาพักรถที่หน้าร้านแพรวานะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับนะ
หมีเนี่ย
นะ
เขาให้ไปแล้วฉันก็แจก
นี่เป็นสิริมงคลชีวิตนะครับรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับนะ
แยกหวีก็เหลือ เหลือนี่ตัดให้ตัดให้คนแก่